เดียว เสียงหมาหอนก็ดังสนั่นลั่น
ดู
เฮ้ยอะไรวะ
นั่งกับแม่จ้องแต่ขนมแม่
ขนาดนี้มึงจะ
แม่จะไม่ได้กินแล้วเนาะดู ดูน้ำลายไหลยืดเลย
หมดแล้วโว้ย
น้ำลายไหลยืดแม่จะได้กินไหมเนาะ
โอ้ยนี่มันไปฉี่ถึงไหนกันวะ
ดู นั่งเฝ้าแม่บ่ได้แม่นหยังเด้
แล้วเหรอเว้ย
ตาก็มองแต่กล่องขนมแม่ อื
ไม่อยากมีอะไร
ม แม่จะได้กินไหมเนาะกับกาแฟนี่จะได้กินไหมเนาะนี่ แม่จะได้กินไหมเนาะดู ดูตา ดูตาเจ้าแม็กมัน
เดี๋ยวเสียรู้เลยเข้าจะซวย
<laughs> แม็ก มองที่อื่นบ้างก็ได้แม็ก แม็กสิ
พูดใครจะไป
แม็กครับผุนน้ำลายย่อยปกปก
ว่า
โอ้ย ไม่ทำอะไรเด้
แต่บรรยากาศมันไม่หายเลยนะ
นั่น
แล้วยังจะเสียง
แนมขนมแม่คัก แม่ไม่ได้กินดอก
มึงไม่อยากแต่กูอยากนะ
ดึง
นางผีปอบพูด
ลูกชายยายรัตนี่บ่ไหว แย่งยายรัตกินทุกอย่างเอ้ยไม่ไหวเลยพุ่น
ไอ้หมายพูด
พุ่น ไม่ทำแล้วตาเพิ่นน่ะ
คนที่จะ
จ้องพุ่นพุ่น
ยังไงเล่า
จ้องเขม็งขนมอย่างเดียว อือหือ
หน้าออกมาจากข้างหลัง
อือหือ
ไอ้หมายเห็นเท่านั้นก็ตามทางหัวใจและเต้น